สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพารับไอเทมฟรีอีกแล้วนะครับ เป็นเข็มกลัดนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเอ้ยเดี๋ยวผมจะพาไปรับนะครับ เดินตามในคลิปมาเลยนะครับ นี่ในคลิปจะเห็น ticket ใช่ไหมครับ ตรงทางเดิน 3 อัน ให้เราเก็บ ticket ให้ครบ 10 อันนะครับ วิธีทำซึ่งมันมีหลายวิธีมาก ตั้งแต่ออกเข้าซื้อใหม่หรือเข้าไปเต้น เอ้ยเข้าไปทำอีเวนต์ด้านนั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทำ โอเคมาครับตะกี้ผมกดออกเกมเข้าใหม่นะครับ พอดีที่ทำอีเวนต์มันไม่ยอมเด้งให้ผมนะครับ นี่ทำอีเวนต์ตามนี้เลย ให้เรากดปุ่มนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับ แล้วจะมี ticket เข้ามาเกี่ยวด้วยในนี้ ให้เรากด ticket ให้ทันนะครับ เก็บไว้ครบ10อันนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนทำเสร็จเลยดีกว่า จะได้อะไร โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำไอเทมเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ใส่ได้เลย ขอบคุณครับที่ดูคลิปจนจบผมครับ ติดตามกันด้วยกดแชร์ด้วย